นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะทเวเมภิกขเวปุคลา ทุลภาโลกัสสมิง กะ ตะเมทเว โยจะ ปุพการี โยจะกตัญญูกตเวที อิเมโขภิกขเวทเวปุคลา ทุลภา โลกัสสมิน ติณบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วย ทุลภ ปุคละ กถา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธาประดับ ปัญญาบารมี เพิ่มอนุโมทนากุศลบุญญาราศี ส่วนทักษิณานุปทาน ในโอกาสที่ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระมหาเถระพระเถรานุเถระ ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศล อุทิศให้ คุณแม่มณฑา โหรวิชิต ผู้วายชน คณะ ท่านเจ้าภาพหลัก ในวันนี้ ประกอบด้วย ท่านพระครู ประโชติ กาญจนธรรม เจ้าคณะอำเภอหนองปรือเขตหนึ่ง เจ้าอาวาส วัดหนองหูช้างจังหวัดกาญจนบุรี นอกจากนั้นได้มี คณะ ท่านเจ้าภาพ ร่วมกับท่านพระครูประกอบด้วย คณะครูสมาธิรุ่นที่สามสิบสี่ วัด เกตุการาม สมาชิกกลุ่ม Meditation Plus ครูสมาธิกลุ่มสามสิบสาม ครอบครัวอนันตศรี เพื่อนโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยรุ่นสิบ เจ็ด สิบเก้า อพวรุ่นสิบเจ็ด สิบเก้า นอกจากนั้นได้มีศรัทธาสาธุชนเพื่อนสหธรรมิก ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญอุทิศให้กับคุณแม่มณฑาเป็นจำนวนมาก พระมหาเถระ ที่มา ร่วมบำเพ็ญ กุศล เป็นการให้กำลังใจ ลูกหลาน โดยเฉพาะท่านด็อกเตอร์ พระศรีธรรมภาณี เป็นที่รู้จักของเจ้าคณะพระสังฆาธิการเป็นจำนวนมากพระมหาเถระที่มาให้กำลังใจ พระเดชพระคุณพระ ธรรมกิติ เมธี กรรมการมหาเถรสมาคม ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา นอกจากนั้นมีพระเถรานุเถระอีกเป็นจำนวนมาก เนื่องด้วย ลูกหลาน ท่านดอกเตอร์พระศรีธรรมภาณีผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารมจรและรักษาการ ผู้อำนวยการสำนักงานพระ สอนศีลธรรม บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์บริหารกิจการคณะสงฆ์ ทำงานเพื่อสังคมประเทศชาติในวงกว้าง เป็นที่รู้จักมาก อนุโมทนาบุญกราบขอบพระคุณขอบคุณแทนทางคณะท่านเจ้าภาพ การที่ ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญให้กับ คุณแม่มณฑาโหรวิชิตเป็นจำนวนมาก ทุกค่ำคืนเช่นนี้ ก็ด้วยปรารภเหตุที่สำคัญสำคัญ ก็คือคุณงามความดี ของคุณแม่มณฑาโหรวิชิต กล่าวเฉพาะในฐานะ ที่ เป็นอุบาสิกา ผู้ศรัทธาในพระรัตนตรัย อุปถัมภ์บำรุง พระพุทธศาสนา ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน โดยทั่วๆไป ตามนัยยะพระบาลีที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทในเบื้องต้นความเป็นภาษาไทยโดยสรุปว่า บุคคลที่ หาได้ยาก ในโลกนี้ มีสองประเภทก็คือหนึ่งบุพการี สองกตัญญูกตะ เวที บุพการีแปลว่า ผู้ทำดีไว้ก่อน สร้างผลงานเอาไว้ก่อน เป็นผู้ทำเป็นผู้สร้างก่อน กตัญญูกตเวทีหมายถึงบุคคลที่ ได้รับผล คุณงามความดีที่เขาทำเอาไว้ก่อนนั้นแล้ว รู้สำนึก ตอบแทนบุญคุณ ที่ว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากนั้น ก็ด้วยเหตุว่า คนแต่ละคนเนี่ย หนึ่งคนเนี่ย มีหลายฐานะ การที่จะทำได้สมบูรณ์ตามหน้าที่ตามฐานะได้สมบูรณ์บริบูรณ์ครบถ้วน เป็นเรื่องที่ยาก หนึ่งคนนี่ฐานะ เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นบุตรธิดา เป็นสามีภรรยา เป็นครูบาอาจารย์ เป็นลูกศิษย์ลูกหา เป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง และบางท่านก็อาจจะมีฐานะอื่นๆ มากมาย ทีนี้การที่มีฐานะมาก แล้วทำหน้าที่ตามฐานะ ได้ครบถ้วนเนี่ย เป็นเรื่องที่ยาก บุพการีผู้ทำดีเอาไว้ก่อน ทำหน้าที่ตามฐานะต่างๆนั้นท่านจึงบอกว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก กล่าวเฉพาะในส่วนที่เป็นพ่อ เป็นแม่ โยมมณฑา โหรวิชิต มีบุตร ธิดารวมแล้วสิบสามคน เป็นครอบครัวที่ใหญ่ การทำหน้าที่ ในฐานะ ที่เป็นมารดาอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยาก จะให้สมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก อย่าว่าแต่สิบสามคนเลยบางท่านคนเดียวสองคนก็เอาไม่อยู่มีปัญหาโน่นปัญหานี่สารพัดเรื่อง ห้ามจากความชั่ว ให้ทำความดีเฉพาะสองข้อแรกนี่ ก็หนักหนาสาหัส ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของการให้ศึกษาศิลปะ วิทยาหาคู่ครองที่เหมาะสมให้มอบทรัพย์สมบัติให้ในสมัยที่สมควร เอาเฉพาะสองข้อแรก โยมมณฑาได้ทำหน้าที่สมบูรณ์ บริบูรณ์ การว่ากล่าวแนะนำให้เว้นจากความชั่ว ทำความดี ที่ประสบความสำเร็จ อย่างที่โยมมณฑาทำเป็นตัวอย่างนี้ คงไม่ใช่ ใช้คำพูดใช้วจนะภาษาวาจาบอกกล่าวแต่เพียงอย่างเดียว ยังมีการแสดงบทบาทฐานะ ที่ดีงามเป็นแบบอย่าง เข้าทำนองที่ว่า สอนให้รู้ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เย็นให้สัมผัสเช่นนั้น บางทีการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนั้นมีประสิทธิภาพ มากกว่าการใช้วาจา แนะนำให้ละชั่วทำดีด้วยซ้ำไป วิเคราะห์ดูแล้วการที่มีบุตรหลานเป็นจำนวนมากเช่นนี้ ใช้ในส่วนที่เป็นการทำสอนให้รู้และทำให้ดูอยู่ให้เห็นนั้น น่าจะเป็นปริมาณที่มากกว่า เพราะว่า ถ้าใช้วาจาจะไปสอนคนนั้นคนนี้เนี่ยวันหนึ่งคงไม่ต้องได้ทำอะไรกัน เนื่องจากคนเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีหลักฐานปรากฏ เป็นที่ประจักษ์ให้เห็นเป็นตัวอย่าง อย่างที่ท่านพิธีกรโฆษกได้ประกาศให้ทราบว่าจำนวนบุตรธิดาที่มีมากถึงเก้าสิบสามคนนั้น มีฐานะหน้าที่ การงาน ที่สำคัญสำคัญ ทั้งหมด แม้จะมีบางท่านประกอบทำอาชีพเกษตรกรอยู่แต่ว่าอาชีพเกษตรกรของคนที่อยู่ใน บริเวณถิ่น ที่ ภูมิประเทศนี้ เป็นเกษตรกรที่อาศัยความพิถีพิถัน การเอาใจใส่มีความรู้ความสามารถ เป็นการเฉพาะ จึงจะสามารถ ดำรงฐานะ อยู่ได้ที่สำคัญก็คือแม้จะมี บุตรธิดาเป็นจำนวนมากเนี่ยได้ให้ โอกาสในการศึกษาศิลปะ วิทยา ครบถ้วน ตามสมควรแก่ฐานะ ตามสมควรแก่ความชอบความถนัด ซึ่งก็เท่ากับว่า ได้มอบทรัพย์สมบัติให้ในเวลาอันสมควรนี่แหละว่าทรัพย์สมบัติ ที่มีค่า กินใช้ไม่รู้จักจบจากสิ้นก็คือศิลปะวิทยาวิชาความรู้ เป็นการมอบให้ ในการก่อนเวลาอันควร ด้วยซ้ำไป จึงถือว่าโยมมณฑาโหรวิชิต ได้ทำหน้าที่ ในฐานะ เป็นมารดา เป็นบุพการีชนที่ ทำหน้าที่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ขาดตก บกพร่อง จัดว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากตามหลัก พระพุทธศาสนา ด้วยคุณงามความดีที่โยมได้ บำเพ็ญ ตามฐานะ หน้าที่ ต่างๆ โดยเฉพาะในฐานะที่เป็นมารดา ไม่ได้ก่อให้เกิดคุณูปการเป็นความดีงามในครอบครัวโหรวิชิตเท่านั้น ยังเป็นต้นแบบของคุณงามความดี ให้กับ ครอบครัวโดยรอบ อนุชนคนรุ่นหลัง ได้ถือปฏิบัติ เป็นแบบอย่าง ความดีงามที่เป็นแบบอย่างในสังคมประเทศชาติจนกลายเป็นวัฒนธรรม ที่ยั่งยืนนั้น มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการทำให้สังคมดีประเทศดี มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าการให้คำแนะนำสั่งสอนการออกกฎ ระเบียบกฎหมายต่างๆบังคับให้ถือปฏิบัติ ความจริงอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ส่วนที่เป็นการใช้วาจาสั่งสอนออกกฎระเบียบด้วยซ้ำไป อันเนี้ยถือเป็นคุณูปการที่เกิดจากการทำหน้าที่ในฐานะเป็นบุพการี เป็นมารดาของโยมมณฑา โหรวิชิต วันนี้ ทุกๆท่านจึงได้มา ร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลทำหน้าที่ ในฐานะ เป็นผู้ได้รับ อานิสงส์ได้รับประโยชน์จากการทำหน้าที่ บุพการีชนของโยมมณฑา แสดงกตัญญูกตะ เวทิตาธรรม เป็นการตอบแทน การที่โยมมณฑาโหรวิชิตมีอายุยืนยาวนานถึงแปด ถึงแปดสิบ สองปีแปดสิบสามปีนั้น อันนี้เป็น ที่ประจักษ์ ชัด จากการทำหน้าที่ กตัญญูกตเวทีบุคคลของลูกหลาน ได้ชัดเจน เฉพาะข้อที่ท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ช่วยทำการงานของท่านเนี่ย ชัดเจนมาก คำว่าเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบเนี่ย ตีความให้มีนัยยะ ที่ครอบคลุม ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เพราะส่วนมากเราก็จะเข้าใจว่า เมื่อท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงตอบก็คือการช่วยจัดหา ข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะในยามที่ท่านแก่ชราไม่มีกำลังในการประกอบสัมมาอาชีพก็ช่วยเลี้ยงดูช่วยดูแล อันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของบุพการีชนดีงามก็คือการเลี้ยง อาหารใจ ลูกหลานทำหน้าที่ ดีงามตามฐานะของตัวเอง มีหน้าที่เรียนหนังสือเรียนไม่ขาดตกบกพร่อง ได้หน้าที่การงานเช่นใดก็ปฏิบัติ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมีความเจริญงอกงามก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน บิดามารดาได้ทราบข่าวความงอกงามของ ลูกหลาน เกิด คุณภาพชีวิตคือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจความฟูใจ อิ่มใจสงบใจ ทำให้เกิดความสุขเนี่ยเป็นคุณภาพชีวิตเป็นอาหารใจ ที่เป็นคุณภาพชีวิตส่งผลให้มี ชีวิต ที่มีคุณภาพมีอายุ ยืนยาวนาน เป็นหลักฐานปรากฏ ชัดเจน จากการที่ ได้ทำหน้าที่ในฐานะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์เป็นกตัญญูกตเวทีบุคคล ในส่วนที่เป็นการช่วยทำงานของท่านก็เช่นเดียวกัน ส่วนมากก็จะตีความว่าท่านมีงานอะไรก็ไปหยิบไปฉวย ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา ลูกหลานเป็นเด็กเป็นเยาวชนร่ำเรียนหนังสือ เอากลับมาก็มาช่วยพ่อแม่ทำงาน ช่วยผ่อนหนักเป็นเบา อันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่จะทำให้ ภาระหน้าที่การงานของบุพการีชน มารดาบิดาผ่อนเบามากก็คือการที่เราไม่สร้างภาระ ให้กับบุพการีชน ความจริงบิดามารดาทุกคน ไม่ได้หวังสิ่งที่ เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นการตอบแทนมากนักไม่ได้หวังว่าจะมาให้จิบฉวยทำโน่นทำนี่ หน้าที่การงาน แต่ให้ทุกคนเนี่ยทำหน้าที่การงานของตัวเองอย่าให้มีปัญหามีอุปสรรค เป็นภาระที่จะต้องให้บิดามารดาไปร่วมช่วยแก้ไขเป็นเรื่องหนักใจอย่างยิ่ง บุตรธิดาทุกคนของโยมมณฑาโหรวิชิตจำนวนสิบสามคน มีหน้าที่การงานแตกต่างกันออกไปทำหน้าที่การงานของตัวเอง ไม่ขาดตกบกพร่องเป็นสุจริตยุติธรรมมีความก้าวหน้าไม่ได้เป็นภาระ ให้กับโยมได้หนักอกหนักใจ สร้างคุณภาพชีวิตทำให้โยมมีอายุ ยืนยาวนาน ที่สำคัญก็คือ บุตรธิดาทั้งหมดนั้นได้ช่วย ดำรงสถานะ ของ ครอบครัวของตระกูล ทั้งในรูปแบบของการไปสร้างคุณงามความดี ให้สังคมทั่วๆไปได้รับทราบได้รู้เห็นว่าเนี่ยเป็นคนที่มาจากครอบครัว โหรวิชิต ส่วนที่เป็นนักบวชเป็นสมณะสากยบุตรท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระศรีธรรมภาณีก็เจริญงอกงามในพระศาสนา ทำงานที่มหาจุฬาก็ทำหน้าที่การงานที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร และทำงานเรื่องบริการวิชาการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน สร้างคุณูปการแก่สังคมประเทศชาติ การทำคุณงามความดีเป็นการประกาศเกียรติคุณ ของครอบครัวของวงตระกูลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ดำรงวงศกุล ที่สำคัญก็คือพื้นเพฐาน อาชีพเดิมของสกุล ครอบครัวเป็นอะไรอย่างไง บุตรธิดาทั้งสิบสามคน ก็แยกย้ายกันทำหน้าที่การงาน ไปตามความชอบ ความสามารถและก็ยังมีส่วนที่ ดำรง อาชีพหน้าที่การงานจึงเป็นพื้นฐานเดิมของครอบครัว เอาไว้ ที่สำคัญก็คือ วัฒนธรรมของครอบครัววัฒนธรรมองค์กรครอบครัว เรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานกันและกันสมัครสมานสามัคคีในหมู่ บุตรธิดา ทุกคนได้ช่วยกันสืบสานรักษาต่อยอดไม่ได้ขาดตกบกพร่องและที่สำคัญวันนี้เมื่อ โยมมณฑาโหรวิชิต ได้ล่วงลับดับขันไปก็ มีใจสมัครสมานสามัคคีมาร่วมกันบำเพ็ญบุญ อุทิศให้ท่านเป็นการเสริมบุญ เพิ่มบุญ เป็นพลวปัจจัยให้โยมได้ไปสู่สุคติ โลกสวรรค์ในสัมปรายภพ ทุกประการ การที่บุตรหลานบุตรธิดามีจำนวนมากแล้ว ได้ทำหน้าที่ กตัญญูกตเวทีบุคคลได้ครบถ้วน เป็นแบบอย่างให้เห็นเป็นที่ประจักษ์เช่นนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ ก็ชัดว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยากประเภทที่สอง ประเภทที่หนึ่งคือบุพการีประเภทที่สองคือกตัญญูกตเวทีดังที่ได้ พรรณนามา อิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอำนาจกุศลจริยา สัมมาปฏิบัติ ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัย สารเสริมส่งให้ โยมมณฑาโหรวิชิต ไปสู่สุคติ โลกสวรรค์สัมปรายภพ ตามเจตนาปรารภของพวกเรา ทุกท่านทุกประการ อันหนึ่งนั้นขอ บุญกุศล ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้จงเป็นพลานิสงส์เป็นปฏิพรย้อนสนองให้ ท่านเจ้าภาพ ทุกทุกท่าน นำโดยท่านพระครู ประโชติ กาญจนธรรมเจ้าคณะ ตำบลหนองปลือเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดหนองหูช้าง จังหวัด กาญจนบุรี จงมีความสุข ความเจริญ งอกงามในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงสมมโนปรารถนา ทุกประการณโอกาสต่อจากนี้พระสงฆ์อัฏฐวัค จะได้สวด สาธยายสังเวค คาถาธรรมเพื่อเพิ่ม ปัญญาบารมีของทุกท่าน สืบไป รับประทานแสดงมาเห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติว่ายุติลงคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง